ดวงรายวัน ยี่สิบสาม มิถุนายน คนวันจันทร์นะครับ วันนี้คนวันจันทร์ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ การงานเหนื่อยหนัก มีความรับผิดชอบหลายอย่าง การงานนั้นยาวๆทั้งวันต้องอาศัยความอดทนและเวลามากครับ การงานมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับบ้านช่องที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ การเดินทางไกล ภาพรวมการทำงานเหนื่อยหนักความสำเร็จมานะครับ ส่วนในด้านการเงินวันนี้มีค่าใช้จ่ายเข้ามามาก ไม่ว่าจากการเข้าสังคม พบปะเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ก็มีค่าใช้จ่ายทางภาษีสังคมเกิดขึ้นได้ ภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับบ้านช่อง หรืออสังหาริมทรัพย์ครับ ในด้านความรักความสัมพันธ์วันนี้ ความคิดความเห็นอาจจะแตกต่างเกิดขึ้นได้ ความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ต้องปรับตัว ต้องเปลี่ยนแปลงครับ และอาศัยความอดทน ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีครับ ภาพรวมคะแนนวันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีเด่นนั่นคือสีแดง สีแสด ส้ม สีโทนน้ำตาลเข้ม เทา สีผสม เป็นสีเด่น เสริมโชค เสริมลาภ ความเป็นมงคลสำหรับวันนี้ เลือกมาจากระบบโหราศาสตร์ ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ สำหรับวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงประจำวันนะครับ การบริจาคปัจจัยสร้างวัด ปัจจัยการศึกษาเด็กเล็ก เป็นวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันครับ วันนี้เลขเด่นนั้นคือ สี่ และ เจ็ด ส่วนเลขรองนั้นคือ สอง และ เก้า ครับ ครับ ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ